กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะ อยู่กับจิมมี่ชวนชิมอีกแล้ว จิมมี่ผู้งามอ่อนตอน คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> เซ็กซี่เด้อค่ะ มื้อนี้ใส่สายเดี่ยวค่ะ มื้อนี้มากินต้มไก่พี่น้อง มันรสมันปังนะคะ ต้มไก่มื้อนี้แบบต้มแบบฉีกขานะคะ ฉีกแข้งฉีกขาเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คึดฮอดไก่บ้าน คึดฮอดต้มไก่บ้าน อีแม่ต้มสู่กินพี่น้อง มาค่ะ แจ่วนี่ แจ่วนี่ใส่ตอนปลาร้าเด้ ตอนปลาแดก ใส่สองตอนสามตอนพุ้นมันเลิศอีหลี มาค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มากินนำกันเลยค่ะ มากินนำกันเลย ฝนตกพร้อมพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ อาจจะได้ยินเสียงฝนปรอยๆ เนาะพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้อง โอ้ย คึดฮอดยามดำนาต้มไก่เนาะพี่น้อง อุ้ย ไปซอยผู้บ่าว บ่อยากเว้า ไปซอยผู้บ่าวดำนาพี่น้อง ผู้บ่าวพากินต้มไก่มันว่าซั่น โอ้ย กระเทยกันเนาะ มาค่ะ จ้ำแจ่ว กระถินริมรั้วเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ปลูกต้นเนาะ แซ่บ ฟังเสียงซดน้ำเด้อเธอ โอ้ย แซ่บคัก นี่ จ้ำแจ่วเสียเลย แซ่บเธอ นี่ จ้ำแจ่วครับ แซ่บพี่น้อง ต้มจังซี่ฉันมักกินซดน้ำอีหลี มันสะใจ ไปใช้เราเขา หิวข้าวว่าซั่น กลับมาจากเฮ็ดงาน ตัดหญ้าอยู่หน้าบ้านแล้วแล้วพี่น้อง มื้อนี้ เหลือฝั่งทางพี้ ปลูกผัก ไปได้หัวข่าตะไคร้อ่อนๆ เนาะพี่น้อง ก็มาต้มใส่ไก่ แซ่บ ไก่บักเอฟเลย ฮ้อนนี่จะน้ำฮ้อนๆ ข้าวก็ฮ้อน ต้มก็ฮ้อน หัวข่าค่ะ หอม แซ่บ เลิศ มีแฮงยาวเลยพี่น้อง อยากกินแต่โดนแล้วเมนูนี้ บ่ได้ไก่ สะใจครับ แจ่วคือมาเผ็ดแท้เนาะบัดนี้ ข้าวเหนียวจ้ำเบะตั้งแต่คำใหญ่ๆ พี่น้อง นี่ แซ่บ เผ็ด แจ่วนี่เผ็ด กินไปนำ เหงื่อแตกไปนำ เธอ ฉันมักกินแบบนี้มั้ง ฮ้อน แซ่บ โอ้ย ฮ้อน เผ็ด แซ่บ ฮ้อน เหงื่อสากเหงื่อซายเลยพี่น้อง ขออนุญาตพ้อกันส่ำนี้เนาะพี่น้อง บ๊ายบาย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ พ้อกันคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์จิมมี่ชวนชิมได้ด้วยค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ